ไหวไหมเพื่อน บิดเลยบิดบิดบิด
ไม่แย่แรงหรอกกูแย่ให้คนทางบ้านมาแล้ว
เข้าอีกเข้าอีกเข้าอีก5 ครั้งฮะ ทนทนทน
เอออีกข้างหนึ่งเหลือข้างหนึ่งอ่ะกูให้มึงพักก่อนกูให้มึงพักก่อน เงยเงยอีกหน่อย แล้วก็ จะ หักอันเนี้ยหักอันเนี้ย
อะไรนะอะไรนะ ไม่มีอะไร งั้นเหรอ เดี๋ยว อะไรนะอะไรนะ กระเป๋ากล้องใบเดิม กล้องเหมือนเดิม ฟิล์มอันนี้เปลี่ยนหน่อย อันนี้พวกเราลอยเหมือนเดิม แล้วก็ นั่นแหละ อันเนี้ย อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ฟิล์ม ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วครับ
ยอมแพ้ตอน6 นาที
ถือกระเป๋ากล้องให้แล้วเดี๋ยวเราก็ถือกล้องไว้ นั่งได้นั่งเลย
ไว้นะครับ เรื่องของภูมิปัญญา เรื่องของประสบการณ์เนี่ยเราก็ไม่อยากให้สูญหายไปนะเราก็เลยรวบรวมเอาไว้ นะครับ เราเริ่ม ทั้งชุมชนเนี่ยเราตั้งมาประมาณสักปีพ.ศ. 2524 นะครับเราก็รวบรวมนะครับ ตอนนี้ ประเดี๋ยวลูกนะประเดี๋ยวก็เดี๋ยวบรรยายให้ฟังก่อนนะครับสักพักหนึ่ง ให้รู้ที่มาที่ไปของชุมชนว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะลูกนะ ชุมชนที่นี่ เสร็จแล้วก็เราก็จะแยกเป็น3ฐานด้วยกัน ฐานที่1ลูกนะพักเช้าเนี่ยนะฐานที่1ก็จะเดินไปกับครูนู่นไปหลังโรงเรียนนู่นไปดูเรื่องของสวนส้มโอ นะจะให้ความรู้เรื่องของส้มโอนะแล้วก็ฐานที่2ก็จะไปด้านขวามือลูกนะ ไปเรื่องของการทำน้ำยาซักผ้ายาล้างจานอะไรพวกนั้น นะครับฐานที่3เดี๋ยวจะมีคนนำไป แถวแถววัดแก่นจันทร์โรงเรียนนั่นแหละที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี้ย รู้สึกว่าจะเป็นฐานเรื่องของการเผาถ่านประมาณนั้น เสร็จแล้วเราก็สลับกัน3ฐานนะลูกนะสลับกัน3ครั้ง จบแล้วแล้วก็ทานข้าวที่นี่ นะเดี๋ยวเข้าไปว่าอีก3ฐานประมาณนี้ นะ มีอะไรจะถามไหมลูกครั้งแรกจะถามอะไรมั้งไหมสงสัยอะไรมั้งไหม นะก็สบายๆลูกนะ อันนี้ก็หยุดมานานเนี่ยหยุดมาตั้ง 2-3 ปีเนี่ย ปกติก็มากันเยอะนะหลายหมื่นคนปีเนี้ยนะนี่ก็เริ่มเข้ามาแล้วแต่ก็จะรับไม่มากประมาณนั้นนะครับตอนนี้ เรื่องของตรงนี้นะ มันเป็นชุมชนนะครับชุมชนก็คือชุมชนบ้านบางพลับ นะ ที่นี่มีแมงมุมถึง88ชนิด กองคีตาเนี่ยนะครับ
กูไม่ได้กลัวแมงมุมกูไม่ได้กลัวทะเล
มาวิจัยไว้ให้แล้วนะเพราะแมงมุมนั้นชอบกินพวกไรแดงแล้วก็ไข่ของหนอนชอนใบ
อ๋อ
เนี่ยนะแมงมุมเยอะแยะเลยนะทางนะสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยมีประโยชน์เยอะแต่ธรรมชาติมันก็มีสิ่งที่เกื้อกูลกันอยู่ลูก นะเนี่ยนะ สวยทั้งนั้นเลยเนี่ยแล้วก็มีนาเกลือด้วย สมุทรสงครามนะอำเภอเมืองมีนาเกลือ นะนาเกลือเนี่ยนะครับเกลือสมุทร ครูเองเนี่ยเป็นคนแรกที่ใช้ขี้แดดนาเกลือ มาทำให้ผลไม้เนี่ยมีรสชาติหวาน เป็นภูมิปัญญาเป็นคนแรกได้งบมาวิจัย 97,000 จากสกว. มาวิจัยแล้วส้มโอครูส่งเข้าประกวดได้รางวัลชนะเลิศ แห่งประเทศไทยได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ไม่ได้ใช้เคมีสู้ได้ด้วยเพราะว่าที่แดดนาเกลือเนี่ยมันมีธาตุโพแทสเซียมสูงไม่มีใครรู้ พ่อครูเนี่ยเคยซื้อเกลือก้นกองอ่ะเขาผ่านมาขายเนี่ยจากไม่กรองไทยเลยมาขายเป็นถังถัง50 ตังค์ถังละบาท พ่อจะซื้อใส่ส้มโอใส่มะพร้าวเขาบอกใส่แล้วหวาน เกลือนะเกลือติดดินกินไม่ได้แต่ครูไปเห็นที่แดนนาเกลือเนี่ยมันเกิดช่วงฤดูฝนทำนาเกลือไม่ได้ฝนตก เขาต้องพักทำนาเกลือแต่นี่ไอ้ตัวแปรก็คือน้ำทะเลแล้วน้ำทะเลมันจะขึ้นลงทุกวัน แต่นี้พอน้ำทะเลขึ้นมันมีแพลงก์ต้นไงสไลด์ทะเลพวกหอยปูปลาก็ลอยตามน้ำมาตกผลึก พอหมดฝนปั๊บก็แห้งเป็นแผ่นแบบเนี้ย นะพอจะทำนาเกลือก็ต้องจ้างคนขูดทิ้ง ขูดออกมาเป็นกองกองกดทิ้งแล้วก็บดดินให้แน่นเลยแล้วน้ำทะเลเข้ามาใหม่ช่วงแล้งนะถึงจะทำเกลือได้ไม่งั้นเกลือสกปรก
อ่ะสีเขียวยกมือขึ้นลูกนั้นสีเขียวค่ะ แต่ยกมือสูงๆ3 6 9 ไป12พอดีแฟ้มสีเหลือง สีเหลืองยกมือสูงๆค่ะ สีเหลือง8ท่านนะคะแล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินค่ะเดี๋ยวคุณดูก่อนว่าสีน้ำเงินมีกี่คนสีน้ำเงินยกมือสูงๆหน่อย5 6 7 8 9 10 11 12โอเคสีเหลือง8ท่านโอเคไหมคะ รู้สึกน้อยไหม ได้นะ อ่ะคราวนี้นักเรียนเขียน ในเล่มนะคะเขียนชื่อให้เรียบร้อยเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ตามฐานกันคราวนี้ ไม่รู้ว่าเราจะสามารถปั่นจักรยานไปได้ไหม มีใครปั่นจักรยานไม่เป็นไหม
มาเปรียบเทียบเลยนะปั่นจักรยานไม่เป็น
ถ้าไม่งั้นเราจะเลือกวิธีการเดินเท้าแต่ว่าวันนี้ แดดดีมากเลย ปั่น เดี๋ยวแค่นี้เดี๋ยวต้องไปประสานก่อนว่าท่านอาจารย์พอ ให้เราไปหรือเปล่าอ่ะสามฐานมีอะไรบ้างคะช่วงเช้า
น้ำยาล้างจาน
หนึ่ง น้ำยาล้างจานก็อยู่ที่นี่อยู่ที่ตั้งนะคะสอง ส้มโอไป แล้วก็สาม ทำไมคะ
ทานเบา
เผาถ่านนะคะสามส่วนไปเผาถ่านก่อนนะคะเผาถ่านก็เดินเลยตรงสะพานเห็นแล้วว่าเห็นสะพานที่เราข้ามมาไหมคะ เราต้องเลยสะพานไปหน่อยหนึ่งไปตรงนู้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฐานแรกที่เราจะไปก็คือสวนส้มโอ สวนส้มโอ เอาสีอะไรก่อนเลย สีเขียว ดีไหม อ่ะเราเริ่มจะเรียนฐานกันยังไงเดี๋ยวส้มโอไปเสร็จส้มโอไปเผาถ่านโอเคไหมคะแล้วก็เผาถ่าน ต้องกลับมานี่ก่อนนะ เผาถ่านต้องกลับมาที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ ทำน้ำยาล้างจาน
ไปนู่น
ไปส้มโอโอเคป่ะงงไหมคะ อ่ะพอกลุ่มแรกไปทานเสร็จแล้วค่อยกลับมาณจุดที่ตั้งโอเคไหมอ่ะสีเขียวยกมือเดี๋ยวเราไปส้มโอก่อนกลุ่มนี้ไปโออะไรดี เอาซีอิ๊วอ่ะโอเคนะคะ อ่ะสีเขียวค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปถามคุณครูก่อน
น้ำยาอเนกประสงค์คือเราทำน้ำยาพวกนี้ ใช้ ซักล้างจานซักผ้า ล้างรถ นะล้างพื้น ได้หมดอเนกประสงค์นะ จะไปฟอกมือก็ได้นะนี่ประมาณนั้นล้างมือล้าง ซักเสื้อผ้าอะไรเงี้ยได้หมดเพราะว่าเราทำเป็นน้ำยา อเนกประสงค์หรือว่า พวกนี้มันจะมีจุลินทรีย์นะเป็น ใช้แล้วรักษาสิ่งแวดล้อมนะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมที่เราทำอยู่ตรงนี้นะ นะพวก น้ำยารักษาอะไรเงี้ยล้างจาน ล้างน้ำถูพื้นอะไรเงี้ยทำความสะอาดรถอะไรเงี้ยได้ทุกอย่างอเนกประสงค์นะ
กูไม่คนครับผมจะดูครับ
เราลองเปลี่ยนกัน
อะไรเนี่ย
ช่วยกันคนไป
อะไรเนี่ย
แป้ง
วัสลีนเหรอ วัสลีนนะ
ก็ลองทาหน้า
เอาเข้า
ประมาณ15 นาทีมันก็จะเป็นครีมขาว
เอ๊ะทางขึ้นสิวขึ้นเลย
มันใช่แล้วมันลดสิว ลดหนังที่หน้าด้วยทาที่หมดเลย
แต่ว่าเราคิดของเราเองว่าเราจะสร้างมันขึ้นมายังไง
ถ้าเธอทำแล้ว
ใช่ 3 วัน 2 คืนเราจะสร้างแบบไหน
ใช้เอง
ที่กาวไอ้นั่นอ่ะ
ขั้นตอนการทำกาว
เออ
ครีม
กาวอ่ะ
ไอ้กาวขวดขาว
ใช้น้ำด่าง เอ้ยเอาน้ำเกลือ น้ำเกลือ
ใช่เนี่ยกาวจริงๆด้วย
เป็นกาวเลยชัดเลย
กาวผสมน้ำเนี่ย
น้ำกะทิ
Is the fucking
มันก็แค่เปลือกนอกใจเย็นๆมันยังไม่เสร็จ
น้ำนำได้ปะ
โน่นเอาไปทำบัวลอยเลย
บัวลอยเหรอ ไม่ได้
ไปเอามาไม้พายไปโดนกล้องแตก ลอย
โดนหน้าใครก่อน
บงไอ้โดนบอกว่ากูเรียกเก็บเรียงตัวเลย
บง
เรียกไม่ได้ด้วยเอากล้อง
เอามาเอง
มันเหมือนสลามจริงนะ
น้ำส้ม
เฮ้ย
มันอารมณ์เหมือนทำไอเอสอะ
ไอเอส
เมื่อมารวมกันนี่มันกลายเป็น
จะชิมเหรอ
เก็บผลิตภัณฑ์ไว้นะ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้แนวคิดอะไรใครที่ขึ้นม.4 ม.5นะคะเผื่อใช้คำ
กินของบางที
นี่คุณกำลังทำอะไรฮะ
ฮะ
ใส่ไหม
เออเหมือนใส่ไหมเลย
มันเป็นแผลๆแบบนั้นนะ
เอ๊ะทำ
ไม่ต้องถ่ายหน้าก็ได้ไหม
จะถ่าย
แล้วก็หยอด
ก็ เซตไอนี้
มันเหมือนโมจิอะถ้าตำอะ
เออเหมือนโมจิแป้งโมจิเลยเออแป้งโมจิกวน
แบ่งกันไปใครอยากกวนนะ เดี๋ยวค่อยเติมส่วนผสมเพิ่ม
คุณคิดว่าทำโมจิได้กี่ลูกฮะ
เดี๋ยวต้องปั่น
อุ้ย ด้านไง
เลนไปหมดแล้ว
อ้าวเรียบร้อยอย่าบอกนะว่ากระเด็น
มันยังอยู่
ถ่ายไปก็ได้
มันยังอยู่
ทำไมวะ
เฮ้ยคราวนี้ไม่ถ่ายใกล้แล้ว
ชูฐานแรกนะลูก
ได้อร่อยด้วย
อะไรเขียวอะอะไรนะ
เป็นไข่ตุ๋น
เลย
กินเลยไม่แรงหรือไม่แรงเป็นไข่ตุ๋นมังสวิรัติ
อย่าให้มันกระเด็นก็พอ
เอาเบอร์สามเบอร์สาม
อย่าให้มันกระเด็นอ่ะ
อะไรเน่าวะ
ไข่ตุ๋นมังสวิรัติเลย คนทำยืนกินนอนชัก
คุณคิดว่าคุณจะทำเสร็จทันเวลาไหมฮะ เหลืออีก5 นาทีนะฮะ
เรียกคนข้างหลังมาช่วยกันใส่หน่อย ใส่ไหม
มาเมียดิ
มาเมีย
คุณรู้สึกไงกับเมนูนี้ฮะ
โรยเกลือ
ต้องลองต้องหาคนกิน
ขอสโลแกนหน่อย
ถ้าโรยเกลือ
คนขายยืนยิ้มคนกินนอนชัก
ใกล้ได้แล้วเกณฑ์เหลือให้ฟองมันหาย
ใช่
เออ
งั้นตีให้ฟองมันเพิ่มขึ้น
ใจเย็น
มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
เอาคนเสร็จเดี๋ยวเรียกพาไปกินขนม
ต้องไปล้างต้องล้างมือด้วยนี่
ไม่ต้องมาเมียพี่
เดี๋ยวขอไปเอาไปล้างมือ
มัมมาเมีย
ใกล้ได้แล้วนี่
อ๋อทำ
ถ่ายข้างบนเหรอ
เค้กอะ
เราตีครีมเค้กใช่ไหม
ฮะ
ครีมเค้ก
แป้งโมจิเรากำลังทำแป้งโมจิ
แป้งโมจิในรัศมีวงกลม
อะไรนะอะไรนะ
มัมมาเมีย
กอดแม่ดิ
ขนมเป็นยังไงบ้างฮะ
มัมมาเมีย
มาเมีย
ว่าแล้วตะบาเบีย
ขอรีวิวหน่อยขอรีวิวหน่อย
มัมมาเมีย
มัมมาเมีย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อ๋อ
ทำไม่ได้มันเป็นสีดำใช่ไหม
เออ
ลืมเปิดฝาก
มีคนอยากเล่นกล้อง
ก็แม่งพัง
เออสรุปไอ้คาราเต้ไว้นั่นเนี่ย
อย่างมันตื่นแล้วล่ะ
นนแอน
ไม่ต้องถ่ายรูปกูก็ได้ไหม
<laughs> ไม่ติดอ่ะ
ไม่ติดอ่ะ เพราะท่านทำเพื่อคน
แม่งมีแล้วคลิปเนี้ย
มัม
ให้ฆ่าเชื้อโรคเพื่อน
มึงก็เอาแบบมึงดีให้ฆ่าเชื้อโรคไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ยตกให้
โอ้ฆ่าเชื้อโรคไอ้สัสมาไอ้นี่เยอะ ขอแว่นหรือกี่ให้ ขอแว่นหรือกี่ให้กูฉีดแล้วเพื่อนฆ่าเชื้อโรคเพื่อน
ยาโอ้โหไอ้เหี้ย
ฉีกนี่เลย
ไม่ต้อง เดี๋ยวกล้องชื้น อุ้ยเกือบแล้ว
บรรยายอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยว สงสัยอะไรก็ถาม ครับ ฐานนี้เป็นเรื่องของ การปลูกส้มโอนะ
ทองแล้ว ปลาช่อน
ใกล้เวลาเด็กผ่านใช่ไหมครับ เวลา อ๋อครับ
เข้าไปเจอข้างในเข้าไปเจอข้างใน
อธิบายหน่อยครับเกิดอะไรขึ้น
ไม่ทำเลย
มันเป็นมานานแล้วมันมีโกอยู่นานแล้วไม่ใช่มันถูก
มันเก่า
คุณมีคำอะไรจะสารภาพ
สารภาพนะครับ
มีอะไรจะสารภาพ
ไอ้น้ำตายแบบนี้
มีอะไรจะสารภาพ
เอานี่ก็ได้
ระบบใหม่ไอ้เหี้ย
ครูไม่ถ่ายแล้วครับครู
ว้าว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  ให้เจ้าภาพจงเจริญ ไปทางไหนนะ
ซ้าย ล่างบนล่าง
อันนี้ก็จะเป็นสูตรคือ111เพื่อที่จะจำง่ายนะ
ผ่านมาไม่นานเลยนะสว่างโล่งสุดจะเกิดมายุ่ง คุณตาลเที่ยวตาล ทุกเกือบทุกบ้านเลยประมาณนั้น
ไม่ได้
<laughs> ดำอยู่แล้ว
ผมจะได้เครื่องแม่กลับมา ตรงนี้มันเอาไว้วางนี่ตรงนี้มันเอาไว้วาง
นั่งไปมาตูด
นี่มาทางนี้นั่ง
ไม่ได้ก่อนจะยกผมมาเรียกเป็นสลับ ผมเรียกว่าสลับก้มๆเหมือนน้ำผึ้งอ่ะ ขายได้แล้วแบบนี้แล้วเคี่ยวสักประเดี๋ยวนึงให้ฟองมันรวมแล้วยกมาคนแห้งเนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลใส่ปี๊บเป็นน้ำตาลปี๊บเลยลูก